สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Thai Charms Denmark คุณแม่น้องข้าว ในเช้าวันจันทร์นะคะทุกคน วันนี้หนึ่งกำมือก็มีมาอวดจ้า สีสวยๆเลย วันจันทร์สีเหลืองนี่ค่ะ นี่คือดอกหญ้าหวานนะคะ เราไปเจอดอกหญ้าหวานแอบขึ้นอยู่ที่ข้างนาข้างถนนค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศการเก็บดอกหญ้าหวานด้วยกันนะคะ ยังมีไม่เยอะค่ะ แล้วก็คุณแม่น้องข้าวดูไม่เป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าดอกเขาไม่ชูขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่รู้ว่าคือหญ้าหวาน แต่คิดว่าปีหน้าน่าจะดูเป็นดูเก่งแล้วค่ะ ยังไม่ได้ลองชิมนะคะ ถ้าฝนตกนะยอดเขาอวบๆเขาคงจะมีรสชาติหวานจริงๆสมชื่อเขา เดี๋ยวรอให้ฝนตกไม่รู้ว่าเขาจะมีเกิดอีกไหมนะคะ เราไปเก็บมาชิมต้มจิ้มแจ่วกันค่ะ รอบนี้เอามาใส่แจกันสวยๆเป็นดอกไม้แต่งบ้านไปก่อนนะคะ หญ้าหวานของประเทศเดนมาร์ก ไปชมบรรยากาศกันค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับคุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark วันนี้ลมแรงแรงวันจันทร์ คือแบบยังพอได้ยินเสียงเนาะ เราพูดเสียงดังๆนะคะ ก็ไม่ได้ใช้ไมค์หรอกฟังเสียงธรรมชาติไปด้วยนะคะ วันนี้เจอหญ้าหวานแอบขึ้นค่ะทุกคน หญ้าหวานที่ข้างนาค่ะ นี่ มา เรามาเก็บไปด้วยกัน ข้าวเหนียวไหมเนี่ย อุ้ยข้าวเหนียวอยู่ค่ะ คือคุณแม่น้องข้าวเพิ่งรู้จักหญ้าหวานเมื่อปีที่แล้วนี่เอง นี่ โอ้ยแก่ค่ะ แก่ เดินไปดูนะ น้องข้าวเอารถตัดหญ้ามาวิ่งนะคะ ดูสิคะรอยรถตัดหญ้านี่ หรือว่าคุณพ่อน้องข้าวเอารถไถมาเนี่ย รอยใหญ่ไม่ใช่รถตัดหญ้าละ รอยใหญ่กว่ารถตัดหญ้านี่เจอตรงนี้อีกนะคะ นี่จ้า เราเจอกันในเช้าวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่แล้วทุกคน 10 หรือเปล่า 10 หรือ 11 โอ้ย วันที่ก็ไม่ได้ดูนะคะ โอ้ย ตอนที่เขาอ่อนๆ เขาคงจะหักเปาะแน่ๆเลยอะ เหนียวเหนียว นี่ มี3นะคะตรงนี้ โอ้ ตรงนู้นอีก ตรงนี้ขึ้นอยู่หลายเนาะ คือปีที่แล้วคุณแม่ข้าวเห็นแล้วก็เก็บอยู่ได้ 3-4 ต้นเนาะ อาจจะเพราะว่าเราไม่เก่งดูนะคะ เราดูไม่เก่ง ก็นี่ค่ะ เอาไปใส่แจกันสวยๆ ยังไม่ได้ลองชิมนะ เขายังมีไม่เยอะค่ะทุกคน ถ้าเกิดเขาขึ้นเยอะๆ ก็จะลองชิมลองผัดลองต้มอย่างที่คนอื่นทำนะ ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ ยังไม่ได้ลองชิมค่ะ รสชาติเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะคะ โอ้ยนี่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 กอใหญ่เลย มีหลายช่อ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหม โอ้ยตรงนี้มีหลายกอค่ะ อ่ะ หลายช่อเราก็เก็บเลย เราเก็บตั้งแต่ เราเอาช่ออ่อนๆ อ๋อ ช่ออ่อนเขาไม่เหนียวค่ะ อุ้ยดู เนี่ย ช่อแก่นี่เหนียวมากเลย ต้องเอากรรไกรตัดหรือมีดตัด โอ้ เหนียวเหนียวนี่คงจะแบบ กินไม่ได้ละ ต้องกินตอนอ่อนๆเนาะ เขาถึงเรียกหญ้าหวาน กินอ่อนๆแล้วมันจะหวานแน่ๆ นี่ค่ะ นี่ โอ้ นี่มียอดอ่อน ยอดอ่อนก็ต้องแบบไม่ยาวเกินไป ไม่งั้นก็เหนียวเหมือนกัน นี่สำหรับคนที่ยังไม่เคยกินแบบคุณแม่น้องข้าวนะคะ เขาเรียกหญ้าหวานเนี่ย ใส่ใจกันนะ เวลาดอกเขาอะดูสิ นี่ เวลาดอกเขาแก่เต็มที่ในแจกันอะสวยมากๆค่ะ คล้ายๆกับสุดท้ายแล้วแห้งคล้ายๆดอกฟันสิงโตแหละ นี่ตรงนี้มีตั้งหลายดอก ว้าวดู ตรงนี้มีหลายดอกเลย โอ้โห โอ้ มีหักดังอยู่ค่ะ ถ้า โอ้ย ถ้าฝนตกน้ำดีนี่เขาคงจะ หักง่ายแน่ๆ เอ๊ะ นี่ โอ้ย เดี๋ยววางไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูตรงตอนเต็มกำมือแล้ว เขาเหนียวเหนียวอ่ะ มียางอ่ะ นี่หักดังเปาะอยู่ค่ะ โอ้ ต้นอวบๆหักดังเปาะอยู่ค่ะ นี่มีตรงนี้อีกหน่อยนึง อ๋อ มันต้องหักตรงปล้องมันแน่ๆเลย พอเจอปล้องเขาก็จะหักง่ายหน่อยนะ นี่ต้นนี้ เหนียวค่ะ อ๋อ มีตรงนู้นอีก นี่ เอาใหม่ปีหน้าเราต้องคอยมาดูนะคะ เราจะได้เก็บตอนอ่อนๆ แล้วก็ ลองชิม ต้มจิ้มแจ่วหรือว่าผัดน้ำมันหอยเนาะ ตะกี้เราเห็นอยู่ตรงไหนนะ หายไปแล้ว มองเห็นอยู่ <laughs> หายไปแล้วทุกคน หญ้าหวานมีไหนจ้า หญ้าหวาน อ่ะ เราก็มองต่อไป อ๋อ นี่ นี่ อยู่ตรงนี้จ้ะ อยู่ตรงนี้2ต้น โอ้ มันเข้า หักไม่ มันต้อง อ๋อ นี่ บางต้นนะ ต้นที่เขาอ่อนๆนะ หักเปาะค่ะ ต้นที่เขา แกนน้ำอ่ะ ไม่ได้น้ำเนาะ ถ้าฝนตกก็คงจะหักเปาะแน่ๆ แต่เขาไม่ได้น้ำ เขาก็เลยเหนียว โอ้ย นี่ ตรงนี้อีก โอ้ย ตรงนี้มีหลายดอกเลย เดี๋ยว นี่หักเปาะจริง นี่ค่ะ นี่ต้นเริ่มเลยต้นเนี้ย มีตั้งหลายดอกค่ะ อุ้ย 1 2 3 4 5 6 ดอก มี6ดอก โอ้ย เจอตำแยต่อ ไม่ใช่ตำแยค่ะ ทิสเลอร์ นี่ ทิสเลอร์ คือต้นนี้ค่ะ เนี่ย ต้นนี้ โอ้ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ มีหลายดอกมาก เดี๋ยวคุณพ่อน้องข้าวก็จะมาตัดหญ้าค่ะ ก็เสาร์อาทิตย์หน้าค่ะ อาทิตย์นี้งานเรา เยอะมาก เราทำกันไม่ทันค่ะ ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมใครนะคะ ภาพสายระเบิดระเบ้อแน่ๆเดินจับ กล้องไปด้วย นี่ค่ะ หญ้าหวานเดนมาร์ก ภาคเหนือตอนบนค่ะ ภาคเหนือตอนล่างไม่ใช่ตอนบน เอ๊ะแล้วแบบนี้ตอนที่ฝนตกมาอีกเนาะ เขาจะแตกกอไหมอ่ะ เพราะว่าตอนนี้แรงมาก หญ้าก็แกนนะคะทุกคนดูหญ้าที่ขึ้นเนี่ยแกนแกน นี่ผักติ้ว นี่อยู่ที่กอผักติ้วผักติ้วนี้น้องกวางชอบกินนะคะ น้องกวาง กินแบบ อร่อยมันเลยค่ะ โอ้ยมีหลายดอกเลยรอบนี้ ครั้งนี้ บางดอกอ่อนอยู่ค่ะนี่ กำเริ่มเลย หญ้าเราไม่เอาเนาะมีหญ้าติดด้วย ได้ล้นมือเลยจ้ะ นี่ ไปแล้วจ้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมการเก็บหญ้าหวานนะ ก็ ยังไม่ได้ลองชิมนะคะทุกคนคุณแม่น้องข้าวเพิ่งรู้ว่าเขากินได้เมื่อปีที่แล้วนี้ แล้วก็เห็นทุกคนไปเก็บกันก็ยังไม่ได้ลองชิม คือไม่มีเวลานะคะมาเก็บแล้วก็ เดินผ่านทุกวันตอนไปส่งลูกทุกเช้านั่นแหละเพราะว่าเขาอยู่ข้างนาเนี่ย แต่ มองดูแล้วก็ไม่เห็นเขาขึ้นสักทีนะคะจริงๆแล้วเขาขึ้น แล้วเราก็ไม่รู้เขาขึ้นปนปนปนกันอยู่แบบนี้ค่ะจนกระทั่งดอกเขาออกอันนี้มี อีกหนึ่งค่ะ จนกระทั่งดอกเขาออกค่ะทุกคนถึงได้รู้ว่าอ๋อหญ้าหวานแอบขึ้น <laughs> นี่ ถ้าต้นอวบๆนะเขาหักง่ายมาก รู้ละ ปีหน้าเราต้องแบบนี่ ต้นอวบๆแล้วเขาเกิดกับอันนี้แบบนี้ ถึงจะแบบหักดังเปาะหักฟิน แบบทุกคนไปเก็บแล้วหักฟินหักฟิน ด้านนู้นคุณแม่น้องข้าวก็เคยเจอเคยเห็นนะ ข้ามมาฝั่งเนี้ย แต่อย่างที่บอกว่าปีนี้อ่ะแล้งมาก ฝนไม่ตกค่ะ กระถินฝรั่งนี่ปกติเต็มเลยอ่ะ อันนี้ก็เต็มยังไม่ได้มาเก็บนะ ว่าจะเก็บไปกินกับขนมจีนอ่ะ แต่ว่าแกนมากค่ะทุกคน นี่ ดูกระถินฝรั่งเนี่ย เนี่ย ยอดไม่อวบเลยค่ะเนี่ย เนี่ย ยอดแกนแบบ แข็งเคี้ยวก็เป็น กากใยติดฟันนะคะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เก็บค่ะ เราให้ฝนตก ถ้าฝนตกก็คือประมาณสัก2อาทิตย์แหละ พวกหญ้าต่างๆนะ ผักป่าต่างๆเนี่ยเขาก็จะอวบจะงาม แต่ว่า เมื่อไหร่ฝนจะตกคะ ปีนี้เอลนิโนรุนแรงมากในรอบ 20 ปี คือ ฝนไม่ตกแล้วก็ลมแรงแบบนี้นะคะ ก็คือพืชผักผลไม้แห้ง เรารดน้ำไปเนี่ย เรารดตอนเย็นก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าตอนเย็นนี่คือกลางคืนอากาศเย็นน่ะ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเชื้อราจากที่เกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงคือร้อนแล้วก็มาเย็นมีความชื้นจัดอะไรอย่างนี้ค่ะ ตอนกลางคืนนะคะ ก็รดตอนกลางวัน แต่แดดแรงลมแรง น้ำก็แห้งค่ะ น้ำแห้ง คือรดไปแป๊บเดียวน้ำก็แห้ง ก็ งานเยอะเลยช่วงนี้นะคะ รดน้ำ เราก็ยังไม่ได้เอาสายหยดวางนะคะ เพราะว่า แปลงองุ่นเนี่ยเรายัง ไม่ได้ปูผ้า คลุมกันวัชพืช ทั้งหมดค่ะ คือแปลงนี้ปูเสร็จแล้ว แต่ว่าแปลงข้างในป่านั้นยังไม่ได้ปูนะคะ ที่ ยังปูไม่เสร็จค่ะ เราทำได้อาทิตย์ละนิดละหน่อยนะคะ ปูเสร็จแล้ว แต่เราก็ยังเอาทรายโรย กันเขาแบบปลิวอะไรเนี้ยยังไม่เสร็จนะคะ คือเพียงแต่ว่าปูผ้าเสร็จประมาณนั้นแหละ อ่ะ เราลากันดีกว่า เดี๋ยวจะไปให้ข้าวน้องไก่แล้วก็ทานอาหารเช้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ 15 นาทีอยู่ดีมีความสุข ปลอดภัยไร้โรคพบแต่กัลยาณมิตรนะคะ คิดดีทำดีเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านและประโยชน์ชาตินะคะ คิดทำได้ ทั้งทางตรงและทางอ้อมค่ะ ขอให้ความเจริญจงมีแต่ท่านทุกคนนะคะ บ๊ายบาย